สวัสดีครับพ่อวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อวัวสวัสดีครับ
ตามต่อพ่อวัวฝันแม่นครับ FC ฝันแนวไหนครับพ่อวัวบอกสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่า อันนี้ ผู้เฒ่า ถือขาวนุ่งขาว
โอ้ผู้เฒ่าห่มขาวสุดขาว
คือสิแม่น
แม่ชีบ่
เป็นผู้ชายล่ะ
โอ้ผู้ชาย
ถือขาว
พ่อผ้าขาว
สุขาว
ครับ
เอามื้อนั้นก็ เอาแมวไปฝังก็จุด ธูปจุดเทียนกับยายม่วนล่ะว่าไปบอกเลขแหน่เด้อว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาแมวไปฝังแนวไหนครับพ่องัว
ฝังเฮ็ดขุมสี่เหลี่ยมนั่นล่ะแมวรถตำมันตาย
โอ้รถเหยียบแมวแล้วเอาแมวไปฝัง
ฝังก็เฮ็ด
แล้วก็ฝัน
ฝังแล้วก็เฮ็ดขุมเฮ็ดหยังเอาเสื่อเอาหยังปกให้มันแล้วเขี่ยดินกลบก็จุดธูปสนสองดอก
โอ้ครับครับ โอ้จุดธูปสองดอกบ่ครับฝังแมว บ่จุดดอกหนึ่งครับพ่องัว
จักแล้วกับแม่บ้าน
หรือจุดคนละดอกกับแม่บ้าน
จุด แม่บ้านว่าเบิ่งจุดเองก็ได้ดอกว่าซั่น
โอ้ได้จุดสองดอก
สองดอก
อ้าวเพิ่นอาจสิรู้เนาะเพิ่นคนโบราณเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ตามความฝันนั่นล่ะ
อืม
ก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
ครับ
คือสิมีบุญวาสนาขึ้นมาให้โชคบ่ว่าซั่นดอก
ครับ
อาจเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภคือเป็น
ครับ
เทวดาเพิ่นเป็นแปลงร่างเป็น อันนี้ ถือขาวถือขาวมาเอาดวงวิญญาณแมวไปของแมวนี่ของพระพุทธเจ้า
โอ
เลี้ยง้
ครับ
ธรรมดานะธรรมดาพระพุทธเจ้าได้เลี้ยงแมวก่อนมัน
ครับ
ขบหนู
แม่นบ่ครับ
เปิดเอาไฟแช็กไหมพ่อนะ
ขบ ผ้าแพรเพิ่นของนุ่งจีวรที่หยังเพิ่นขาด
โอ้ ครับ
นั่นล่ะ โบราณเพิ่นจั่งซั้น ก็เลี้ยงแมวน่ะพระพุทธเจ้าอันนี้ ให้เลข
ครับ
ก็เพิ่นก็ให้
อัน
มาก็ดีอยู่ดอก
โอ้เพิ่นให้เพิ่นบอกเลขนำบ่ครับพ่อผ้าขาวนี่
เดี๋ยวอันนี้สิไล่ให้มันจบ
เอาไล่ๆมาซั่น
สิไล่ให้มัน ตามความฝันนั่นล่ะ เพิ่นก็มายืนพิจารณาอยู่ เบิ่งอันนี้ เอ๊ะก็แปลกบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อว่ะ ฝันว่าผู้เฒ่านุ่งขาวถือขาวมา อันนี้ เอาดวงวิญญาณแมวบ่ไปว่ามันแมวตัวนั้นก็เลี้ยงดีได้กินหัวอาหาร กินปลาทูพู้นเดะ รถมันก็พิการตาข้างหนึ่งรถก็เหยียบ
ครับ
หัวมันน่ะ
โอ
ก็สงสารมัน
้
ฝัง
พิการตาข้างหนึ่ง
มันก็ไปมั่วๆแหน่รถก็มาเหยียบเหาะ
ครับ
มันก็จะเอาล่ะเอา ไปอันนี้ เมี้ยนไปผังแล้วก็ขุดขุมสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็เอา เฟืองรองพื้นขูดดีๆเฮ็ดคือฝังศพนั่นล่ะ
โอ้ ครับ
มันเอาเสื่อ ห่อไปก็โปกเทิงเอาเขี่ยดินกลบก็จุดธูปจุดเทียนบอก ยามมื้อแลงก็นอนฝัน ผู้เฒ่ามันก็ ก็ว่าเลขมัน อันนั้นมันหันขึ้นเลขคือ00หัว0 2โต
02โตเลย
เออศูนย์เรียงกันมันเป็นกลมๆหมุน
เป็นกลมๆ
เออหันไล่ก้นขึ้นไปเป็น0 0 0 0 0 0 0ขึ้นไป00บ่พระอินทร์เพิ่น ว่าอันนี้สงสารผู้อันนั้นมาก็เลยตีว่า00
00
เออ
ปีที่ผ่านมาออก 2 เทื่อเด้อครับ 00
เออเพิ่นก็ว่า 00 เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกว่า
โอ้ยคือบ่มักสักเหลือเกินแท้ล่ะครับของหัว00นี่
ฮะ บ่มักก็เฮ็ดจั่งใดแล้วมันจั่งซั้น
<laughs> คือบ่มักซะเหลือเกินแท้ เอาทะเบียนรถเบิ่ง
กับ 11
ฮะ
เออก็จั่งซั้นก็ซื้อ11ไว้กับ00
อันเอาทะเบียนรถเบิ่งครับที่เหยียบแมวนั่นทะเบียนรถฮู้บ่ครับรถผู้ใด
บ่รู้บ่ได้อยู่เรือน
บ่จัก
โอ้รถชาวบ้านทางอื่นเนาะ
แต่ถ้า
เออก็เอาบ้านเลขที่ติซั้นน่ะ
ตีตามแมว
มันบ่เคยเลี้ยงบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ตัวไหนครับพ่อวัว
เออ87
บ้านเลขที่87
เออ
เพราะว่าแมวอยู่เลี้ยงอยู่ในบ้านเลขที่หลังนี้
เออ
ครับ87ครับ
ถ้าตีตามแมวแมวก็สี่ขา
ครับ
เออ
แต่เป็นคลิปแรกที่ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งมาถ่ายทำนี่ก็คือ พ่องัวบอก44มันไปข้ามโขงเนาะข้ามฝั่งเนาะ
มันออกไปแล้ว
ข้ามฝั่งบ่เป็นหยังครับตัวนี้เอารางวัลที่1สลากกินแบ่งรัฐบาลครับบ้านเลขที่87แล้วก็ผีผู้เฒ่า
นั่น ครับ
เพิ่นมาบอกตัวใดครับที่เป็นคลิปแรกพ่องัวจำได้บ่
1อิหยัง160บ่
แม่นครับ 160โอ้ยความจำดีเนาะพ่อใหญ่งัวของเรา
ยังจำได้ติดตาอยู่ กับ 33 ตัวเขียนให้ไป
อัน 160กับ33เนาะครับ
เออ44มันก็ออก
44ข้ามฝั่ง
ครับบัดห่ามันสิย้อนกลับมาออกอีกก็บ่แน่
ตำลาว ครับ
ออกสิมาออกเลข ล่างก็ได้บ่แน่
ครับ งวดนี้สิเดียวให้ FC ตัวใดไปซื้อลอตเตอรี่ครับพ่องัว เอาจ๊ะๆจังๆเบิ่งครับ
11กับ00ไป
11กับ00
เออเว้าเลขแนวตัวนี้
เอ้ยคือบ่มักซะเหลือเกินแท้ล่ะครับ FC แล้วเป็นจังไดลุงมักอยู่บ่
บ่มักเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ
คุณลุงเพิ่นนั่งอยู่นำกัน
11 กับ 00บ่คะ
เออ
เอ้าเอาแล้วแต่ตามเพิ่นมักล่ะ
ให้ ให้เลขตองเนาะครับเนาะ
เออ
แต่160นี่มาแล้วเนาะครับพ่องัวเนาะ
มาแล้ว
160น่ะเป็นคลิปแรก
ตัวนี้ เป็นอันนี้ เป็น ถือขาวห่มขาวนี่ให้ ว่าสิไว้วางใจแน่น่ะ
เพิ่นนุ่งขาวห่มขาวเนาะครับเนาะ
เออมาคือว่ามา
เห็นเป็นกลมๆมีคล้ายคือเลขศูนย์
เออมันก็ไล่วน
อาจสิเป็นเลข 8ก็ได้มั้ง
บ่มีหางบ่คะ
นะครับ มัน วนหันต่อท้ายกันขึ้นไปเลย มันหมุน
กลมๆคล้ายต่อกัน
มันหมุนจั่งซี้มันก็คืออันนี้นะคืออัน
อ้าวเพิ่นอาจสิมา00ก็ได้ครับเพราะว่า00นี่ก็เคยออกมาแล้ว2งวดแล้วเนาะครับ FC เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็เอา11รองไว้กับ 00
ครับ
ค่ะ
ให้2ปองนี่ล่ะเท่านี้ล่ะจักล่างบนก็ซื้อเอา บ่แน่บางทีออกข้างล่างก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผมขอถามหน่อยเด้อครับเด้อ
ออกข้างบนก็ได้
ว่าไอ้ที่หมุนหมุนหมุนขึ้นไปนี่
มันคือเลข 0
เพื่อ FC เขามาใหม่บ่เข้าใจครับ ควันธูปหรืออิหยังครับ
ควรธูปควรธูป
โอ้ควันธูปเนาะครับเนาะ
มันหมุนกลมๆมันก็ติดต่อกันก้นขึ้นไปเนาะกลมมันตัวนี้ก็กลมตัวนี้ก็กลม
ครับ
โอ้เป็นเส้นนี้
เป็นแถว ธูปสองดอกมันควรกลมมันๆเฮี้ยงกันไปจังซี้นะ
เรียงกันขึ้นไปเลย
คือเราเขียน เลขศูนย์เฮี้ยงไล่กันขึ้นจังซี้
ครับ
อืม
พ่อผ้าขาวเพิ่นบอกตัวใดบาดนี้ครับ เพิ่นบอกว่าพ่อผ้าขาวน่ะใส่ชุดขาวเทวดานี่ครับ
แล้วเพิ่นก็เลยว่านั่นล่ะมันหมุนนั่นน่ะเลขเพิ่นว่า
โอ้มันหมุนอยู่ในหั้นล่ะ
มันหมุน ก็เห็นแล้วบ่เพิ่นว่า
อืม
เห็นแล้วครับว่าซั่นก็เลยว่า
ครับ
ก็00นั่นล่ะเห็นแล้วบ่เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นนะกับ11ก็อันนี้ อันนี้ รองไว้แน่เพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็หายเดะ รู้เมื่อเพิ่นก็หายตัวไปเพิ่นเอาดวงวิญญาณแมวไปบ่คิดว่าอยู่ดอก
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้วครับ
เพิ่นเป็นของหมู่นี้ของ บ่แน่นอนนะ
ครับ
แล้วก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง FC ซุผู้ซุคน เสี่ยงนำก็บ่เคยฝันจักเทื่อดอกบ่เคย
อ้าว เลขของพ่อวัว เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคือเก่าครับงวดนี้00หรือว่า11ครับแต่คลิปแรกที่ปล่อยออกไปนั่นผู้เฒ่าหัวงอกครับมาบอก160กับ33ครับบ้านเลขที่พ่องัว87เนาะคันถ้ามักชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่องัวของเฮาครับ FC เป็นผู้ที่มีเส้นแรงคันถ้าฝันยามใดนี่ก็ใกล้เคียงบ่ใกล้เคียงก็เป๊ะครับ FC ครับ มีหยังสิถามอีกครับ
ขอบคุณค่ะ
บ่มีหยังครับ
บ่มีอุ้ยขอบคุณคุณพ่องัวเนาะครับเนาะให้
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับพ่อวัวขอบคุณ
FC ไว้แคป
ค่ะ
หน้าจอ
ครับ
ก็ตามเหตุผลความฝันนั่นล่ะ
ครับ
ก็ฝันแบบนั้นก็ไล่ไปแนวนั้น
ครับกดไลค์กดแชร์ครับ FC เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ